สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้สมพรจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชม บรรยากาศวันสารท์จีน ที่บ้านแม่ของสมพรนะคะ นี่จ้าวันนี้ก็มาไหว้นะคะบรรพบุรุษไหว้เตี่ยกับแม่นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเตรียมของไหว้นะคะ พี่น้องก็มากันนะคะ รวมตัวกันในวันสารท์จีนของ ทุกๆปีนะคะ พี่น้องของสมพรก็มีอยู่5คนนะคะ สมพรก็เป็นคนโตนะคะ แล้วก็มีน้องสาวอีก4คน แม่ของสมพรจะไม่มีลูกชายนะคะ มีแต่ลูกสาว แม่ของสมพรกับเตี่ยก็ได้เสียไปแล้วนะคะ วันสารท์จีน วันตรุษจีนก็จะมาไหว้นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่บ้านแม่นะคะ นี่จ้าก็มีปลูกผัก ปลูกพืชนะคะ น้องสาวคนเล็กก็อยู่กับแม่นะคะ สารท์จีนทีตรุษจีนทีก็เตรียมของมาไหว้กันนะคะ 4บ้านนะคะนำมา ไหว้รวมกันนะคะ ใครมีอะไรก็ เอามารวมกันนะคะ นี่จ้าก็ตั้งโต๊ะเตรียมไหว้แล้วนะคะ ช่วงสายๆนะคะ 10 โมง นี่ก็ รอพี่รอน้องมาพร้อมกันนะคะ ลูกๆหลานๆนะคะ ยังมาไม่ครบก็ตั้งโต๊ะรอ เตรียมไหว้แล้วจ้า อันนี้ก็เป็น ของที่นำมาไหว้นะคะ ใครมีอะไรก็เอามานะคะ มีมากมีน้อยก็ เอามารวมกันนะคะ ก็จะเยอะมีมากมายหลายอย่างเลยค่ะ นี่นะคะ วันนี้สมพรก็ต้ม หน่อไม้จีน แล้วก็มีผลไม้ มีปลา มี ต้มจืด ต้มยำ แล้วแต่นะคะ ใครจะ เอาอะไรมานะคะ 4บ้านนะคะ ก็มารวม กันที่บ้านน้องสาวคนเล็กนะคะ ก็อยู่กับคุณแม่นะคะ
เออเนอะเหมือนเลยนะ
นี่จ้า อันนี้ก็เป็นบ้านหนึ่งนะคะ ของน้องสาวอีกคนหนึ่ง ผลไม้ ขนม ข้าว ผัดหมี่ซั่ว เอามารวมกันแล้วเยอะมากเลยนะคะ สารท์จีนทีก็รวมพี่รวมน้องลูกๆหลานๆ พูดคุย กันนะคะ นี่จ้า แล้วก็เป็นวันหยุดด้วยนะคะ ตรงกับวันอาทิตย์พอดี หลานๆคนที่ทำงานก็หยุด งานนะคะ ก็ได้มาไหว้รวมๆกัน นี่ก็มีปลานึ่งนะคะ อันนี้ปลานิลนึ่ง ทำน้ำจิ้มน่ากินมากๆเลย อันนี้ก็เป็นปลาทอด ราดน้ำยำของสมพรนะคะ มีหลายปลาเลย มีไก่ นี่นะคะ น่องไก่อบ ต้มจืด นี่นะคะ องุ่น เทศกาลสารทจีนค่ะเพื่อนๆ มีขนมเทียน ขนมเข่ง ผัดหมี่ซั่ว เยอะมากๆเลยนะคะ เมื่อนำมารวมกันแล้วนะคะ มีน้อยมีมาก เราไม่ว่ากันนะคะ ใครมีอะไรก็นำมาไหว้เตี่ยกับแม่กันจ้า สารทจีนนี้เพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันเอ่ย ขอมีความสุขในวันสารทจีนนะคะ นี่ตั้งโต๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วไหว้แล้วนะคะ เราก็มาถ่ายรูปกันเลย นี่เก็บภาพบรรยากาศเอาไว้นะคะ น้องๆนะคะ มารวมตัวกัน บ้านไกลบ้านใกล้นะคะ ถึงวันนี้ทีก็มารวมตัวกัน อันนี้ก็ไหว้เสร็จแล้วนะคะ ก็ถึงเวลากินกันนะคะ ก็กินกันใต้ต้นไม้นี่แหละค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย ลมพัดเย็นสบายนะคะ นี่กินรวมกันสนุกสนาน วันนี้สมพรก็พามาชมนะคะ นี่เลยจ้า บรรยากาศบ้านแม่นะคะ คิดถึงวันเก่าๆ ตอนที่คุณแม่ยังอยู่ นี่จ้า ทานกันอย่างมีความสุข วันนี้สมพรก็นำเพื่อนๆมาชมนะคะ คลิปหน้าสมพรจะมีเมนูอาหาร หรือพืชผักสมุนไพรอะไรมาอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ